ฮัลโหล1 2 3 สวัสดีครับ ผมพีเดนชั่น คลิปนี้ผมจะมาสปอยล์หนังเรื่องไอ้แมงปอแมน หนังเอาฮาที่สร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนซูเปอร์ฮีโร่ และแน่นอนว่าผมเอาฮาทั้งคลิปนะครับ ไม่เชื่อถามคนข้างหลังคุณได้
お前はもう死んでいる。何？
เดี๋ยวเดี๋ยวล้อเล่น เปิดเรื่องมาพระเอกกำลังวิ่งตามรถโรงเรียน อ่ะ จอดให้ก็ได้ จอดด้วยความหมั่นไส้โดนไป1ดอก 2 ดอก 3 ดอก เดินขึ้นรถไป คือถ้าไม่มีเพื่อนจองที่ไว้ให้ ผมว่าพี่แกคงได้โหนเพดานจนถึงที่หมายแน่นอน พวกเขากำลังจะไปทัศนศึกษานะครับ พระเอกชื่อริก ส่วนเพื่อนพระเอกชื่อเทร อันแน่ มีหันไปมองสาวด้วย นางชื่อจิล และริกชอบนาง หลงรักคนมีเจ้าของ พวกเขาเดินทางมาถึงทัศนศึกษา ริกเห็นจิลกำลังยืนดูนก พี่แกเลยขอถ่ายรูปจะเอาไปลงข่าวหนังสือพิมพ์โรงเรียน โดยไม่ฟังคำแนะนำของพี่แว่นเลย ไม่ใช่คำแนะนำสิ มันคือกฎเลยแหละ ข้อแรกคืออย่าให้อาหารสัตว์ ข้อ 2 คืออย่าถ่ายรูปตบแฟลช แชะเข้าให้ เป็นไง จากนกแก้วกลายเป็นนกฟีนิกซ์ในชั่วพริบตา ชิบหายละริกดับไฟและเตะมันไปไกลๆ เตะไม่ดูทาง ป้าบ งานงอกละมึงเอ้ย ไอ้นี่มันแฟนจิวนี่หว่า มันง้างหมัดใส่ริกกำลังจะได้ใส่เดี่ยว แต่เดี๋ยว มีปัญหาอะไรเหรอแลนซ์ ไม่มีครับลุงแลนเดอร์ส ลุงแกเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็น CEO ของที่เนี่ย เอาละลุงแกเดินไปละ ไอ้นี่ก็ยังเลือดร้อนไม่หาย มันเดินมาผลักลิกล้มไปทับใส่กองขี้ ลิกเลยเดินมาหาอะไรล้างเสื้อ H2O ตามหลักมันควรจะเป็นน้ำเปล่า ลิกเลยหยิบมาฉีดใส่เสื้อ แต่ลุงคนนี้ดันบอกว่า สัตว์เหล่านี้ช่วยให้เราพัฒนาและค้นคว้ายาปฏิชีวนะ ยาฆ่าแมลง และยังมีฟีโรโมนที่มีประสิทธิภาพกระตุ้นให้สัตว์ผสมพันธุ์ ในชื่อว่าสารประกอบ H2O9 อ้าวชิบหายลืมอ่านชื่อ มันมีกลิ่นที่ช่วยดึงดูดทางเพศอย่างแรง เพียงหยดเดียวก็เพียงพอจะกระตุ้นสัตว์ได้ทุกชนิด สัตว์แถวนั้นแม่งพากันมา เอาเข้าไป สยองกว่าหนังผีอีกซวยอยู่คนเดียวอ่ะ คนอื่นแม่งไม่สนใจลิกเลย มัวแต่ฟังลุงแกอธิบาย และนี่เราได้ฉีด DNA ของแมลงปอ 3 สายพันธุ์ เพื่อสร้างเป็นซูเปอร์แมลงปอ 7 สายพันธุ์ แต่ปัญหาคือในตู้มีแมลงปอแค่ 6 ตัวเอง เพราะตัวที่ 7 มันอยู่เนี่ย มันบินมากัดลิก ชักกระตุกเหมือนโดนไฟฟ้าช็อต ลิกเดินไปชนใส่ชั้นวางสาร แล้วไอสารตัวเดิมอ่ะ แม่งคว่ำมาหกใส่ลิก สุดท้ายมันเลยออกมาเป็นแบบเนี้ย ลิกกลับบ้านมาพร้อมสภาพเหมือนคนเมา เขาเดินขึ้นมาบนห้องก่อนจะล้มตัวลงนอน ตัดภาพมาหาแลนเดอร์ เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และตอนนี้ชีวิตของเขาเหลืออยู่แค่ชั่วโมงเดียว ทุกๆท่าน ผมจะแสดงอนาคตให้ชม มันคือนวัตกรรมที่ไม่เพียงจะช่วยชีวิตลุงแก มันคืออุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนถ่าย DNA และฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรง ไม่รอช้า เปิดเครื่องระเบิดตุ้ม มาไวไปไว เหมือนจะไม่ได้ผลนะ แต่แม่งก็ได้ผล ลุงแกดูดพลังชีวิตจากพี่ล้นคนนี้มา ก่อนจะเดินเข้าไปดูดส่วนที่เหลือ ใช่ครับ พวกที่ยืนอยู่เนี่ยโดนหมด ตัดมาหาริก เขาตื่นขึ้นมาและพูดว่านี่กูหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย ซึ่งคำตอบคือ
แค่5 วันเองครบ7 วันกะจะส่งไปวัด
มันนอนอยู่เมื่อไหร่เนี่ย ริกเดินมาเปิดคอม ถาม Google ว่าแมลงปอกัดทำไงดี ผมถูกแมลงตัวหนึ่งกัด คุณรู้สึกปวดไหม ไม่ คุณเคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือยัง มึงถามอะไรของมึงเนี่ย อ่ะ เคยก็ได้
อย่าโกหก
What ไม่ได้โกหก ไม่เป็นไร คุณบอกความจริงได้ ผมเป็นหมอ โอเค ผมยังจิ้นอยู่
คุณโกหกผมไอ้ห่วยแตก
เหี้ยอะไรเนี่ย ริกเดินไปหยิบอัลบั้มมาดูรูปพ่อ แล้วหันมาทางหน้าต่าง ดูได้แป๊บเดียวป้าเรียกกินข้าว แป๊บหนึ่งครับป้า วิ่งกลับมาดูหน้าต่าง ผิดบาน ต้องบานเนี่ยอ้าว จบการถ่ายทอด ตัดมาที่โรงเรียนซึ่งกำลังมีงานวิทยาศาสตร์ พร้อมแขกรับเชิญ ดร.สตีเฟน ฮอว์กิง ริกเดินไม่มองทาง มองแต่สาว อ้าว เดินชน พี่แกเดินมาจับส่วนที่งอกออกมาจากผนัง บอกตัวเองว่าไปหาเธอสิ ไปบอกความในใจให้เธอรู้สิ อ้าว มือติด ติดอะไรวะ ฉีกออกมาได้ข้างหนึ่งเหลืออีกข้าง ออกสิเว้ย มีเหลืองสิครับ หมัดแรกหลบได้ หมัดสองก็ยังหลบได้ หมัดสามโดนเต็มๆรังผึ้งแตก แตกตื่นกันทั้งงานกูไปละ ริกเดินมาตามทางแล้วเหลือบไปเห็นซอกตึก ซึ่งมันมีกำแพงอยู่ พี่แกเลยลองเดินเข้าไปและลองปีนกำแพง ก่อนจะมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับมา ข่าวดีคือเบรกแตก ข่าวร้ายคือมียายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน จูงหมามาด้วย ริกเหลือบไปเห็น เขาเลยรีบวิ่งไปผลักยายและหยุดรถไว้ รถแหก คนยังอยู่ คนแถวนั้นเดินเข้ามาพูดกับริกว่า คุณช่วยชีวิตยายคนนั้นไว้ ช่วยชีวิตไหมล่ะมึง กูไม่อยู่แล้ว ตัดภาพมาที่บ้านริก ลุงแกกำลังยิงตะปูอยู่ ริกเดินเข้ามา ลุงเผลอยิงตะปูใส่แต่ริกรับได้ พร้อมบอกว่ามันง่ายกว่าที่เห็นเยอะเลย ต้องลอง ลุงถามริกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ริกเลยบอกว่าผมคิดว่าผมมีพลังพิเศษ พูดนะมันง่ายแต่เชื่อนะมันยากนะ ริกเลยบอกลุงว่าจะต่อยกี่หมัดก็ต่อยเลย ผมเดิมพัน100ว่าลุงต่อยไม่โดนสักดอก
เอ้า มาลองกับกูอีก
แล้วหลานทำอะไรได้อีก ริกบอกว่าเขาโดนแมลงปอกัด แมลงบางตัวมีผิวนอกเหมือนเกราะ และเขาก็ไม่รู้ว่าผิวนอกของเขามันจะต้องลอง ดีนะที่ผิวเหมือนเกราะจริง มีดงอเลย เทรเห็นว่าริกมีพลังพิเศษ เขาเลยชวนริกเข้าทีม เราจะได้มีชื่อเสียง มีกระตังใช้ ลุงแกเสริมด้วย มีสาวๆล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ริกบอกว่าเขาแค่อยากจะมีชีวิตเหมือนคนธรรมดาคนอื่น แต่ลุงก็บอกริกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่พ่อกับแม่ของริกอยากให้เขาเป็น ริกเลยบอกลุงว่าลุงไม่ใช่พ่อผมนะ ซึ่งคำตอบของลุงคือ แต่ลุงรักแกเหมือนที่พ่อแกรัก ลุงเชื่อในตัวแกเหมือนที่พ่อแกเชื่อ และลุงก็อึบแม่แกเหมือนกับที่พ่อแกอึบอีกต่างหาก
ลุงนี่เชี่ยจริงๆ
ริกหนีออกมานอกบ้าน เขาเดินมาหยุดอยู่หน้าบ้าน พร้อมหยิบแหวนขึ้นมาดู และระลึกถึงความหลัง วันที่พ่อกับแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉากมันคุ้นๆ นี่มึงล้อข้ามค่ายเลยเหรอ พ่อของริกถามเขาว่าลูกมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ซึ่งคำตอบคือ มันไม่แฟร์เลยอ่ะ พวกเขายากจน ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกเนี้ย พ่อเขาเลยบอกว่าสักวันริก ผู้คนจะเฝ้ามองลูกเป็นดั่งฮีโร่ และในไม่กี่อึดใจ พวกเขาก็โดนปนจน เอ้ย ปนโจร เอ้ย โจรปล้น เอ้ย ถูกแล้ว และมันมากับปืน โทมัสเวน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อของริกเข้าไปขวางโจร ริกก็เข้าไปขวางด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ปืนลั่น ลั่นใส่โจรเหรอ เปล่า ลั่นใส่พ่อกับแม่ของริกเนี่ยแหละ ริก หยุดเถอะ พ่อกับแม่จะตายก่อนละ โจรแม่งวิ่งหนีไป พร้อมบอกว่าพวกกูไม่เกี่ยวนะ ครอบครัวมึงทำกันเอง ริก พ่อไม่รอดแน่ ไม่ต้องห่วงนะ ลุงอัลเบิร์ตจะรับเลี้ยงลูกเอง เงินพ่อเป็นของลูกทั้งหมดแล้ว ลูกควรจะขายหุ้นบริษัทเล็กๆที่ชื่อว่า Google ทิ้งซะ ริก พ่อมีบางอย่างจะให้ลูก แหวนวงนี้เป็นแหวนของคุณปู่สืบทอดมาจากคุณทวด ทำให้ได้นะริก จงเป็นฮีโร่ ทวงแถวชะตากรรมของลูก เฮ้ย เหนื่อย แล้วก็ตายไป เข้าสู่โหมดปกติ ริกได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ซึ่งมันดังมาจากบ้านของจิว และจิวก็เดินออกมา ทั้งสองคุยเรื่องดราม่าชีวิตกัน พ่อของจิวไม่ต้องการให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เธอ พ่อเลยติดรั้วไฟฟ้าไว้รอบบ้าน แล้วแลนซ์ก็มารับจิว รถเขาสวยดีนะ แล้วรถคุณล่ะ
ถ้ามันยังวิ่งไหวนะ
ไปละบาย เช้าวันรุ่งขึ้น ลดราคากันเอง คุณมีวงเงินเท่าไหร่ 300 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยยังไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำ นี่เลย นิสสันรุ่นประหยัด ปี 1983 แต่ไม่มีล้อ และกูจะขับยังไงอะ
โหลดคลิป
ริก นี่คือศาสตราจารย์เซเวีย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็กเมนมาจากไหน แล้วนี่ชาวเซเวียเหรอ กูนึกว่านิกฟิวรี่ เอาคลิปกระตุก กระตุกจนฟังไม่ประติดประต่อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า
หวังว่าคงเข้าใจ
เหี้ยอะไรเนี่ย ริกพาป้ามาธนาคารเพื่อกู้เงินซื้อรถแต่เมื่อริกไม่มีงานทำไม่มีประวัติสินเชื่อริกเลยโดนปฏิเสธ และที่ลงไว้เนี่ยไม่มีงานไม่มีเครดิตไม่มีปัญหาอ๋อนั่นโปรเดือนก่อนโปรเดือนนี้ไม่มีงานไม่มีเครดิตกินขี้ไปซะซ้ำยังบอกริกว่าคุณเป็นลูกค้าสภาพแย่ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็น
ขอบคุณที่ผมกู้ตั้ง10 ล้าน
อันนี้เรียกสภาพดีเหรอวะ อยู่ๆก็มีโจรมาปล้นธนาคารมันได้เงินไปละชิบหายประตูล็อกมึงเปิดผิดบานไอ้ชายแล้วริกก็ปล่อยให้มันหนีไปแต่ไม่ทันไรก็มีเสียงปืนดังมาจากข้างนอกริกรีบวิ่งออกไปดูและพบว่ามีคนกำลังมุงดูบางอย่างอยู่เขาเลยรีบวิ่งเข้าไปดูและพบว่า โล่งอกนึกว่าเกิดเรื่องร้ายอ๋อมีลุงแก่ๆคนหนึ่งโดนยิงนอนหงายอยู่นน อ้าวชิบหายแต่ลุงยังไม่ตายพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งใช่ไหมลุงกำลังจะพูดว่าผู้หญิงนะริก หมอเอาตัวไปเหอะตัดมาโรงพยาบาลริกกำลังนั่งเฝ้าลุงอัลเบิร์ตซึ่งจิวก็มาด้วยริกถามหมอว่าลุงผมจะรอดหรือเปล่าหมอเลยบอกว่าฉันไม่ใช่นักพนันนะแต่ถ้าอยากจะเดิมพัน
ฉันว่าอาทิตย์เดียวก็มองเท่งแล้ว
ช่วยกูได้เยอะเลยหมอ ริกเดินออกมาข้างนอกและได้เจอกับศาสตราจารย์เซเวียเขาพาริกมาที่โรงเรียนซึ่งดูยังไงก็ X-Men ชัดๆที่นี่เรามีนักเรียนที่สามารถเดินทะลุกำแพงได้ และมีนักเรียนที่คิดว่าตัวเองสามารถเดินทะลุกำแพงได้ บางคนอาจจะดูคุ้นๆหน้าอย่างเช่น
Wolverine.
นักเรียนส่วนใหญ่ของเราเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษบางคนได้รับพรสวรรค์นั้นมาภายหลังสาเหตุที่เขาพาริกมานี่เพราะริกมีศักยภาพที่จะเป็นสุดยอดได้แต่ริกบอกว่าแม้แต่บินผมยังบินไม่ได้เลยแต่เซเวียบอกว่าวันใดที่ริกเข้าถึงแก่นแท้ของฮีโร่เขาจะบินได้แต่ก่อนอื่นเขาจะต้องสอนเคล็ดลับในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่เสียก่อนซึ่งเคล็ดลับก็คือ
ก็ไปตัดชุดมาใส่สิไอ้โง่
โอเคแต่ก่อนจะได้ชุดมันก็ต้องมีการออกแบบก่อน แรกๆยังปกติหลังๆมามึงเมากาวละ เข้าสู่กระบวนการผลิตเทรเดินเข้ามาในห้องและได้พบกับริกในสภาพใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว ก็เท่ใช้ได้อยู่นะติดอยู่อย่างเดียว มึงหายใจทางไหนวะ
ตายแล้วกูลืมเจาะรูหายใจ
ฮานี่บ่เฮ้ย ไม่ใช่แค่รูหายใจนะอีกข้อหนึ่งที่สงสัยคือมึงมองเห็นไหมน่ะ โอเคความเท่ลดลงแต่ความสมจริงเพิ่มขึ้นริกขึ้นมาบนตึกแล้วได้เจอกับจอห์นนี่สตอร์ม ดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเขาคือสมาชิกทีมแฟนตาสติกโฟร์โชว์พลังแล้วก็ลงไปนอนกลิ้งริกเอาน้ำมาราดเพื่อช่วยดับไฟก่อนจะพบว่ามันไม่ใช่น้ำเพราะมันคือแก๊สโซฮอล์จริงๆมันควรจะบินได้นะแต่ทำไมโดดลงตึกไปโง่ๆอย่างนั้นเลยวะ ริกทำหน้างงก่อนจะนึกถึงคำพูดของเซเวีย วันใดที่เข้าถึงแก่นแท้ของฮีโร่เขาจะบินได้ ไม่ลองไม่รู้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ได้เวลาออกโรงออกข่าวออกหน้าปกหนังสือพิมพ์ ตัดภาพมาหาแลนเดอร์สทุกวันเขาต้องฆ่าคนเพื่อต่อชีวิตในแต่ละวันนอกเสียจากเขาจะมีธาตุเซริเลียมซึ่งมันอยู่ในตึกฟิสิกส์และคนที่จะเข้าไปเอาอาจเป็นใครสักคนในร่างของแลนเดอร์สใครสักคนที่จะเสี่ยงทุกทางเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็ปานาฬิกาทรายลงพื้นปาแรงไปหน่อยเศษแก้วเข้าตา ตัดมาหาริกเขาเดินมาเห็นหนังสือพิมพ์ซึ่งเป็นข่าวของไอ้แมงปอเราจ่ายค่ารูปไอ้แมงปอถ้าคุณถ่ายเข้ามาได้เขาเลยมาที่บริษัทหนังสือพิมพ์เพื่อเอารูปไอ้แมงปอมาขาย มึงดูไม่ออกจริงเหรอวะ ก่อนจะมีคนเดินมาบอกว่ามีเหตุร้ายที่มหาลัยเอ็มไพร์ ริกแม่งหายไปแบบหายไปเลย ตัดมาที่จุดเกิดเหตุทั้งตำรวจทั้งหน่วยสวาทแม่งมากันครบเลยตำรวจล้อมไว้หมดแล้วมอบตัวซะและนี่คืออะไรวะ
ข้าคือมนุษย์นาฬิกาทราย
อ๋อไอ้แมงปอวิ่งมาซัดหน้าปลิวก่อนจะตามเข้าไปแล้วก็สู้กันจริงๆก็ไม่ได้สู้กันหรอกแม่งงัดกันอยู่ท่าเดียวอะมนุษย์นาฬิกาทรายหยิบใบมีดไทเทเนียมขึ้นมาปาใส่ไอ้แมงปอปาไป3ดอกเข้าทุกดอกมึงไม่น่าโดดหลบเลย แล้วมันก็หนีไป ริกกลับมาบ้านและพบว่าใบมีดไทเทเนียมสามารถทำให้เขาได้รับบาดเจ็บได้เขาหันออกไปนอกหน้าต่างเพื่อมองจิวป้าของริกถามเขาว่าเธอมีความหมายต่อหลานมากใช่ไหมริกเลยแก้เขินโดยบอกว่าไม่ใช่หรอกฮะคือว่าเธอคบกับคนอื่นอยู่คืนนั้นจิวเลิกจากการทดสอบการแสดงริกมาหาจิวพร้อมเอาดอกไม้มาให้จิวเดินจากไปและจะเอกกับกุ้ยข้างถนน จิววิ่งหนีเข้าซอกตึกซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพราะรู้ทั้งรู้ว่าโอกาสเจอทางตันสูงมาก แล้วมันก็ตันจริงๆไอ้พวกนี้ค่อยๆเดินเข้ามาหาจิวแต่ไอ้แมลงปอก็เข้ามาช่วยจิวไว้ โชว์สาวโชว์สาว อ้าวยิ้มยิ้ม แล้วฝนก็ตกนึกว่าจะมีอะไรกันแต่มันก็ไม่มีเกือบจะข้ามแล้วนะฉากเนี้ยแต่มันสำคัญไงตัดภาพมาหาแลนเดอร์สเขาได้เซริเลียมมาแล้วและกำลังคำนวณวันตายจำนวนผู้เสียชีวิต 40,000 กว่าแต่นั่นก็ทำให้แลนเดอร์สไม่มีวันตายยิ้มเป็นโจ๊กเกอร์เลยนะมึงภาพตัดมาทางบ้านของริกจิลอยู่กับป้าลูซิลเพราะแฟนของเธอจะมาฉลองวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญของฉากนี้เพราะจุดโฟกัสคือ ไก่งวงดูสิ่งที่ป้าแกยัดลงไปสินั่นไก่หรือตู้เซฟวะ กริ่งดัง แลนซ์กับแลนเดอร์สเข้ามาในบ้านสองคนนี้เขาเป็นลุงเป็นหลานกันนะครับแล้วริกอยู่ไหนอะ อยู่นี่ไง มองไกลๆกูนึกว่าขโมยริกดันเหยียบกระเบื้องแรงไปหน่อยแลนเดอร์สเลยอาสาขึ้นมาดูข้างบนเข้าทางหน้าต่างดูดน้ำปวดฉี่ ฉี่ได้แป๊บเดียวแลนเดอร์สแม่งเปิดประตูเข้าห้องมา ริกเลยปีนขึ้นไปหลบบนเพดานคนมันปวดฉี่อะใครจะไปอั้นไหวหยดแรกไม่เป็นไรหยดต่อไปเรียกว่าหยดไม่ได้ละแม่งมาเป็นสายเลย เงยหน้าไปมองเพดานไม่มีเพราะหนีลงมาแอบใต้โต๊ะหันมามองไม่มีเพราะหนีมาแอบในลิ้นชักหันมามองก็ยังไม่มี ใครมันคิดฉากนี้วะเนี่ย เอาเข้าไป กูหันแม่ง360องศาเลย ก็ยังไม่เจอ ไม่หาแม่งละลงมากินดีกว่า ริกเปิดประตูเข้ามาหน้าตาเฉย แดก เดี๋ยวขอบคุณพระเจ้าก่อน ป้าลูซิลเล่าว่าริกได้งานใหม่ เป็นช่างภาพอย่างไม่เป็นทางการของไอ้แมลงปอ แลนเดอร์สหันมามองเหมือนสงสัยอะไรสักอย่าง ก่อนจะถามริกว่าแขนไปโดนอะไรมา ริกเลยถามกลับ ถามกันไปถามกันมา แลนเดอร์สลุกขึ้นแล้วบอกแลนซ์ว่าเราต้องกลับกันแล้ว และสาเหตุที่ต้องกลับคือ ลุง
ขี้แตกคากางเกง
เหตุผลมึงบันเจิดมาก ข้ามมาตอนกินกันเสร็จแล้ว จิลถามริกว่าคุณรู้จักกับไอ้แมลงปอเหรอ เขาเคยพูดถึงฉันไหม เคย คุณตอบเขาไปว่าไง ผมบอกเขาว่าสำหรับจิลแล้ว เมื่อคุณมองตาเธอ และเธอมองตาคุณกลับมา อันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ มันคือเสียงจากในหนังจริงๆ คุณจะรู้ว่าคุณยอมทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นคนที่ดีกว่านี้
เพื่อว่า
หากคุณโชคดีพอที่จะได้อยู่กับเธอ ได้ชื่นชมทุกวินาทีแห่งความสมบูรณ์แบบ
แบบ โอ้โหลมโคลมแบบนี้
จิลแม่งน้ำตาไหลเลย ไม่ใช่อะไรอะลมมันแรงแม่งแสบตา เอาอะไรไม่รู้มายัดจมูก เข้าใจว่าเหม็นนะ เทียนหอมดับกลิ่น
โอ้โหไล่ฝุ่นเลย
เกือบจะได้ประกบปากกันอยู่ละ ไอ้นี่แม่งพังบ้านเข้ามา เขาไม่ได้มาสู้กับริก เขามีแผนล่วงหน้าจะไปฆ่าคนอีกหลายพันคน เขาแวะมาเพื่อให้ริกเห็นว่าใครจะต้องเจ็บบ้าง ถ้าริกเข้ามาขวาง ไม่มีทางอะริกหยิบอะไรไม่รู้มาปาใส่แลนเดอร์ แต่แม่งหลบได้ ยังไม่จบ
ไปจะหลบพันเนี่ย
แตกรถ
แตกหนึ่งสวยพี่สวย แล้วมันก็เข้าไปเล่นงานป้าลูซิล ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล ข่าวร้ายคือป้าลูซิลตายแล้ว ข่าวดีคือลุงอัลเบิร์ตฟื้นจากอาการโคม่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็นำมาสู่ฉากงานศพป้าลูซิล จิลเดินมาหาริกเพื่อแสดงความเสียใจ ริกเลยบอกความจริงกับจิลว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก จิลไม่เชื่อเพราะเธอรู้ว่าเขารักเธอ แต่ริกบอกจิลว่าผมไม่ได้รักคุณ ริกเดินกลับมาบ้านสวาปามทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยว นี่มึงตัดมานานขนาดไหนเนี่ย อ๋อ คราวปลอม ตอนนี้คือริกไม่เอาละ ทิ้งทุกอย่าง แต่ลุงอัลเบิร์ตก็ปลุกใจริกว่าช่วยเหลือผู้อื่นเถอะริก นั่นคือสิ่งที่ทำให้หลานเป็นฮีโร่ที่แท้จริง แต่ถึงริกอยากจะหยุดมนุษย์นาฬิกาทราย เขาก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เขาจะหาคนเป็นพันๆคนมาอยู่รวมในที่เดียวกันได้ที่ไหน ก็นี่ไง
ที่ซึ่งคนเป็นพันๆมาอยู่รวมกันในที่เดียว
พวกเขาเดินทางมาถึงศูนย์การประชุมเมืองเอ็มไพร์ซิตี้ ซึ่งกำลังมีงานที่รวมบุคคลสำคัญระดับโลกไว้ ซึ่งจิล แลนเดอร์ส แลนซ์ก็มาด้วย แลนเดอร์สขึ้นไปรับรางวัลถุงล้างช่องคลอดแห่งปี ควรจะภูมิใจไหมเนี่ย ไม่อะทิ้งแม่ง ริกเดินมาหาแลนเดอร์สพร้อมบอกว่ามนุษย์นาฬิกาทรายอยู่ในนี้แน่นอน คุณช่วยคิดหน่อยว่าเขาเป็นใครกันแน่ แลนเดอร์สเลยบอกริกว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีคล้ายๆที่ใส่ซิลิเลียม ใครอะเขาไง มึงชี้ได้โคตรมั่วเลย ริกเลยรีบใส่ชุดไอ้แมงปอไปจับหลวงพ่อ พร้อมบอกทุกคนว่าเขาคือไอ้นาฬิกาทราย สุดท้ายก็ตีกันทั้งงาน สันติเถอะเชื่อพ่อ เอาใครขว้างหัวต่อยแม่ง แลนเดอร์สเดินมาหยิบเซริเลียม จิลดันเหลือบไปเห็น เธอรู้แล้วว่าเขาคือมนุษย์นาฬิกาทราย พาง แล้วลุงแกก็หนีไป ริกรีบตามแลนเดอร์สมา ลุงแกเลยระเบิดเพดานร่วงลงมาทับริก ก่อนจะปามีดใส่ริก แต่จิลโดดมารับไว้จนได้รับบาดเจ็บ แลนเดอร์สบินหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อดูดพลังชีวิตจากคนทั้งเมือง ริกเห็นแบบนั้น เขาเลยเดินเข้าไปดูดพลังเพื่อส่งให้จิลทำให้เธอรอดตาย 10 Seconds to Immortal 10 วิสู่ความเป็นอมตะ แลนเดอร์สปาระเบิดใส่ริก และแม่งเสือกแกะไม่ออก ไม่มีเวลาแล้ว ตีลังกาเอาขาพาดคอแล้วก็ตูม จบสักที เดี๋ยวเดี๋ยวยัง จิลแม่งตกตึกไปแล้ว ริกรีบโดดตามมาหาจิล เธอเห็นแหวนที่นิ้วของไอ้แมงปอ เธอเลยรู้ว่าเขาคือริก เมาส์มอยกันชั่วครู่ ประกบปาก กางปีกออก แล้วบินกลับขึ้นมาบนตึก ขึ้นมาเจอลุงอัลเบิร์ตกับฮอว์กิง ขอบคุณไอ้แมงปอ เพราะว่ามีคุณเมืองของเราจึงได้ปลอดภัย ผมคือใคร ผมคือไอ้แมลงปอ ตราบใดที่มีอาชญากรรม และความไม่เป็นธรรมในสังคม ผมจะเป็นมันตลอดไป ซุปเปอร์ฮีโร่ พอเหนื่อย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ